คลิปนี้จะเป็น แรนดอม นะคะ สำหรับคนที่เข้ามาเจอเนาะ เวลาที่คุณเมินข้อความเขา เขารู้สึกยังไงบ้างเอามาดู กันค่ะ เวลาที่คุณเมินข้อความเขา เขารู้สึกยังไงบ้างเนาะ โดน อุ้ย เขารู้สึกว่า ฉันไม่ใช่สำหรับเธอแล้วใช่ไหม ทุกทีเธอไม่เคยเมินข้อความฉันนี่ อ้าว ทำไมคราวนี้เมินล่ะ ฉันไม่ใช่สำหรับเธอแล้วจริงๆหรอ คือแต่ก่อนนะคะ คนที่ตั้งคำถามเนี่ย อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะ เช่น ยังรักฉันอยู่ไหม ฉันใช่สำหรับเธอหรือเปล่า หรือว่าฉันไม่ใช่ละ แล้วทีเนี้ย พอเขาอะค่ะ โดนเมินบ้าง สิ่งเนี้ยมันก็กลับมาที่เขา สิ่งที่คุณเคยตั้งคำถามอะ เขาก็มาตั้งคำถามกับตัวเองว่า ฉันไม่ใช่สำหรับเธอแล้วจริงๆหรอ ทำไมเมินล่ะ เวลาที่คุณเมินข้อความเขา เขารู้สึกยังไงบ้างนะ เขารู้สึกว่าเหมือนคุณมีระยะห่างจากเขาอะค่ะ เหมือนคุณแบบถอยห่างจากเขาออกไปทุกทีทุกทีอะ แล้วดูแบบว่า มันดูยากสำหรับเขาเหมือนกันเนาะที่เขาจะก้าวข้ามผ่านเพื่อที่จะไปถึงคุณ ปกติคุณอาจจะเป็นคนที่เข้าถึงได้ง่ายสำหรับเขานะคะ หรือแต่ก่อนคุณอาจจะ stand by me ด้วยซ้ำไปแบบคอยอยู่เคียงข้างเขาเสมอเงี้ย ทีเนี้ยเวลาที่คุณเมินอ่ะเขารู้สึกเหมือนคุณแบบถอยห่าง มีระยะห่างจากเขา อย่างที่เขาไม่เคยเจอมาก่อนเหมือนกันนะคะ เวลาที่คุณเมินข้อความจากเขา เขารู้สึกยังไงบ้างนะ จี๊ดค่ะ จี๊ด จี๊ด จึก จึก นะคะ สะเทือน แต่เอาจริงไหม เขานั้นเขาอาจจะเคยทำให้คุณ จี๊ดใจ เสียใจ แบบ ฝังบาดแผลในใจคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่าเหมือนกันนะ แต่ตอนเนี้ยพอคุณเมินใส่บ้างเนี่ย เขารู้สึกว่าเหมือน เขาได้ รับความรู้สึกนั้นกลับคืนมา สิ่งที่คุณอาจจะเคยจี๊ดนะคะ อาจจะเคยสะเทือนอย่างเงี้ย เวลาที่คุณเมินข้อความจากเขา เออจริง เอาคืน <laughs> Revenge คือการแก้แค้นคืน เขารู้สึกเหมือนคุณกำลังเอาคืนเขาแหละค่ะ เขาอาจจะเคยเมินคุณมาก่อนนะเนาะ แล้วแบบ อะไรนะ อารมณ์แบบดาบนั้นคืนสนอง ก็คงรู้สึกนั่นแหละนะคะ แล้วยังไงอีก มันทำให้เขาเห็นตัวตนของคุณอีกด้านนะคะ คือ คุณอาจจะเคยเป็นคนที่อยู่เคียงข้างกายนะคะ คอย support ไม่เคยมีระยะห่างจากเขา แล้วก็ไม่เคยเมินเขาด้วย แล้วพอมาเห็นโหมดที่คุณเมินมั่งเนี่ย เขาก็เห็นตัวตนของคุณอีกด้านหนึ่ง จนบางทีคิดว่า อันนี้คือตัวตนของเธอจริงๆใช่ไหม อ๋อ จริงๆแล้วเธอร้ายกาจขนาดนี้เลยเหรอ เดี๋ยวนี้เอาคืนด้วยเหรอ มองว่าคุณแบบ ร้ายซะงั้น ไม่ถึงขั้นนั้นหรอก แต่อาจจะเป็นการคิดที่แบบ คิดแบบอารมณ์พันๆน่ะ แค่นี้ต้องเอาคืนว่า นี่เป็นตัวตนของเธอใช่ไหมเนี่ย ประเภทแบบต้องมาเอาคืนฉันเนี่ย ฮัลโหล เขารู้สึกไงนะ เวลาที่คุณเมินข้อความเขา เขารู้สึกเหมือนคุณเดินห่างจากเขาไปทุกทีทุกทีอะค่ะ จนเขาแบบ เดาอารมณ์คุณไม่ถูก หรือเหมือนคนที่แบบว่า คุณหันหลังให้อ่ะ อารมณ์เหมือนคุณหันหลังให้เขาอะค่ะ แบบเมินเห็นปะ อุ๊ย ไม่อย่าร่วง หันหลังให้แล้วก็มันทำให้เขาอะอยากที่จะแบบ กลับมาคุยกันหน่อยมา หันหน้ามาคุยกันดิ มีอะไร ทำไมจะต้องเมินใส่ด้วย เนี่ย ใครเมินใครก่อน ไม่รู้ สะเทือนค่ะเห็นปะ นะคะ นั่ง กุมหัวเกาหัวแกรกแกรกแกรก มีน้องหมานั่งอยู่เป็นเพื่อน ไม่รู้ บางทีอาจจะไป นั่งบ่นนั่งระบายกับสัตว์เลี้ยงสัตว์รักด้วยก็ได้นะ <laughs> นะคะสะเทือน สะเทือนสะเทือน จนบางทีอ่ะมันทำให้เขารู้สึกว่า เขาจะยังมีโอกาสที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ย ประสบความสำเร็จอยู่ไหมนะ แต่ว่ามันมีเรือเนาะ อาจจะมีอารมณ์ที่อยากจะแบบว่าคิดถึงช่วงเวลา ดีๆที่คุณกับเขาอะค่ะ เคยคุยกันแบบเย็นๆ ชิลๆ สบายๆ และอาจจะอยากที่จะ ได้ใช้เวลาด้วยกันตามลำพัง2ต่อ2เพื่อ มีอะไรก็ได้คุยนะคะ พูดคุยเปิดใจกัน เขารู้สึกว่า มันมีคำว่า dark มืดมน dark แปลว่ามืดมน และในขณะเดียวกันอันนี้เป็นผม อาจจะแบบว่า เวลาที่คุณเมินใส่เขาเนี่ย บางทีอ่ะเขาอาจจะอยากเห็นหน้าคนช่างเมินเนี่ย ได้ใช้เวลาใกล้ๆ ได้ลูบผมอย่างอ่อนโยน แล้วค่อยๆคุยกันแบบสบายๆเนาะ แล้ว เหมือนความหอมหวานในชีวิตนะคะ มันอาจจะห่างหายไป ในนี้มีใครชอบดื่มชาไข่มุกไม่รู้ เอ๊ะ หรือเขาจะเอาของกินมาล่อคุณ แบบกดแกร็บสั่งชาไข่มุกให้เงี้ยหรอ คุณจะได้ไม่ต้องมาเมินข้อความเขา เห็นฉันเป็นคนเห็นแก่กินด้วย เออ ก็มีมันก็เป็นคละเคล้าหลายอารมณ์เหมือนกันเนาะ เออ นะคะ มีอารมณ์หม่น อารมณ์ dark อารมณ์พาล อารมณ์แบบ หลายอารมณ์เหมือนกันค่ะ แต่กระนั้นก็ดีเนาะเขาก็อยากจะบอกว่า เขาไม่อยากให้คุณเมินข้อความเขาหรอก Always being encouraged by you อาจจะคิดถึงช่วงเวลาที่คุณเป็นกำลังใจให้เขาอยู่เสมอ คอย cheer up ให้เขาอะค่ะ สู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้นะ และ I wanna touch you อยากจะแตะต้องสัมผัสคุณหรือยิ่งเมินน่ะ ยิ่งอยากจะมาใกล้ อยากจะมาแบบ แตะเนื้อต้องตัวหยิกแก้ม เมินนักใช่ไหมหยิกแก้มซะเลย I never want you to walk away from my life ฉันไม่ต้องการให้เธอเดินออกจากชีวิตฉันนะ แต่ก็กลัวเหมือนกันนะ ว่าคุณน่ะจะเดินออกจากชีวิตเขาไป